แม้ว่ากรุงเทพมหานครจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ามาเป็นครั้งที่ สิบ แล้วนะคะ แต่ว่าพรบบริหารราชการกรุงเทพมหานครฉบับปัจจุบันมีอายุกว่า ยี่สิบแปด ปีค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงมีความเคลื่อนไหวจากหลายฝ่ายนะคะ ให้มีการปรับปรุงพรบให้ทันสมัย หนึ่งในนั้นก็คือเครือข่ายเปลี่ยนกรุงเทพด้วยมือเราค่ะ ซึ่งได้เสนอพรบบริหารราชการกรุงเทพฉบับประชาชนให้สังคมพิจารณานะคะ โดยมีข้อเสนอสำคัญอยู่ที่การให้ชุมชนได้ออกแบบอนาคตของตัวเองค่ะติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองกลุ่มเยาวชนคลองสามวากรุงเทพมหานครค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนชาวบ้านจากหลายชุมชนใน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพภายใต้ชื่อเครือข่ายเปลี่ยนกรุงเทพด้วยมือเราที่ได้ยื่นข้อเสนอการปรับพรบริหารราชการกรุงเทพฉบับภาคประชาชนต่อผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมในเวทีแสดงวิสัยทัศน์ที่นิด้าเมื่อเร็วๆนี้ เพราะเชื่อว่านี่คือหัวใจสำคัญในการกำหนดทิศทางการบริหารงานของกรุงเทพมหานคร พรบริหารราชการกรุงเทพฉบับภาคประชาชนเกิดขึ้นจากการสะท้อนปัญหาหลากหลายในพื้นที่ชุมชนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะพวกเราเข้าใจดีแต่ไม่สามารถมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาชุมชนได้เช่นเรื่องการจัดการน้ำที่อยู่อาศัยหรือปัญหายาเสพติด
ที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันติดปัญหาตรงที่โครงสร้างการบริหารงานของกรุงเทพมหานคร นะฮะมันมีขั้นตอนที่หลากหลายที่มันลงไปไม่ถึงอของอความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการผ่าตัดในเรื่องของโครงสร้างพูดง่ายๆปฏิรูปโครงสร้างการบริหารกรุงเทพมหานครใหม่ไอ้ที่มันใหญ่เกินไปที่มันเทอะทะมันมีเส้นทางไกลมากในการที่จะถึงในการแก้ปัญหาก็ให้เป็นแบ่งมหานครเป็นสองมหานครนะฮะเป็นมหานครฝั่งธนบุรีแล้วก็มหานครฝั่งกรุงเทพมหานคร แล้วก็ให้มีสภา พลเมืองนะทำหน้าที่ดูแลในเรื่องของนครบาลแล้วก็ยังมีสขสกเหมือนเดิมแต่ว่าให้มีให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารด้วย
พรบตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการกำหนดให้ชุมชนกำหนดอนาคตตัวเอง ถ้าให้คำนิยามคำว่าน่าอยู่กับพี่น้องประชาชนเขาจะขยายความความนิยามของเขาเองเกี่ยวเรื่องความน่าอยู่เกี่ยวเรื่องความสุขที่เขาจะอยู่ด้วยกันได้ถ้าเขากำหนดความสุขกำหนดความน่าอยู่ของเขาเอง นั่นหมายความว่าความน่าอยู่ของพี่น้องประชาชนกรุงเทพมันก็จะน่าอยู่ถูกไหมครับวันนี้ความน่าอยู่และความสุขที่ ที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกกำหนดจากคนข้างบนไม่กี่คน แล้วบอกว่าแบบนี้แหละมันเป็นเรื่องของความน่าอยู่ถ ซึ่งไม่เคยถามคนข้างล่าง หรือไม่เคยถามประชาชนคนกรุงเทพเลยว่าไอ้ความน่าอยู่เนี่ยมันคืออย่างนี้จริงหรือเปล่า
การยื่นเสนอพรบครั้งนี้เป็นโอกาสที่จะทำให้ว่าที่ผู้บริหารกรุงเทพมหานครเห็นถึงความสำคัญในกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ขณะเดียวกันก็เป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราในการขับเคลื่อนการทำเวทีสภาพลเมือง เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการออกแบบวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในชุมชนเองได้ต่อไป นักข่าวพลเมืองเยาวชนคลองสามวากรุงเทพมหานครรายงาน